คนเปิดร้านกาแฟจำเป็นต้องมีเมล็ดกาแฟหลายตัวไหมคะพี่เน่
สำหรับคนที่จะเปิดร้านกาแฟนะคะ การที่เราจะมีเมล็ดกาแฟหลาย ๆ ตัวเนี่ยค่ะ จริง ๆ มันก็เป็นข้อดีนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นเสมอไปค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หรือว่าสไตล์ของแต่ละร้านนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะมีเมล็ดกาแฟหลายตัวค่ะ ข้อดีของเขานะคะ ก็คือข้อแรกนะคะ การมีเมล็ดกาแฟหลายตัวก็จะช่วยตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้หลากหลายค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็จะมีหลายกลุ่มใช่ไหมคะ บางคนอาจจะชอบกาแฟเข้ม บางคนอาจจะชอบกาแฟอ่อน บางคนอาจจะอยากได้กาแฟที่มีรสชาติมีความผลไม้มีความหลากหลาย ช็อกโกแลต nutty อะไรพวกนี้นะคะ เวลาที่เรามีเมล็ดกาแฟหลายตัวค่ะ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้น เป็นประสบการณ์ที่หลากหลายให้ลูกค้าได้ค่ะ ข้อสองนะคะก็เป็นการสร้างเอกลักษณ์ให้กับร้านของเราได้ค่ะ เวลาที่ร้านกาแฟของเราเนี่ยมีกาแฟหลากหลายนะคะ เป็น single origin จากประเทศนั้นนู้นนี้ หรือแม้แต่เราเนี่ย blend กาแฟนะคะ มาเป็นรสชาติของร้านเราเองเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการสร้างเอกลักษณ์ให้กับร้านของเราได้ทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินกาแฟของร้านเนี้ยเพราะว่าได้รสชาติแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีค่ะ ข้อสามนะคะก็จะมีความยืดหยุ่นในการทำเมนูมากขึ้นค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกาแฟแต่ละตัวเนี่ยก็จะเหมาะกับเมนูแต่ละเมนูนะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็จะสร้างสรรค์เมนูให้ได้รสชาติต่างๆ ที่ออกมาแตกต่างกัน เมล็ดกาแฟบางตัวอาจจะเหมาะกับฤดูกาลของผลไม้แต่ละแบบที่ไม่เหมือนกัน อันนี้มันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยค่ะเข้ามาแล้วเจอประสบการณ์ของรสชาติกาแฟเนี่ยที่แตกต่างกันนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีกาแฟหลายตัวค่ะ มาฟังข้อดีกันนะคะ สามารถที่จะคุมคุณภาพของร้านกาแฟเราได้ดีมากขึ้นค่ะ เวลาที่เรามีกาแฟตัวเดียวเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เรา control ในเรื่องของรสชาติกาแฟ ความคงที่ความสม่ำเสมอในการใช้เมล็ดกาแฟนะคะ อย่างเช่น Oriental Coffee เราเนี่ยค่ะ เราก็ใช้กาแฟตัวเดียวนะคะ เป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั่วกลางเข้มนะคะ เบอร์สี่นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่เราใช้เวลาเราออกบูธนะคะ หรือเวลาเราแบบมีสอนชงกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ ทาง Oriental Coffee เราจะใช้เป็นตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ นั่นแสดงว่าเวลาที่เราใช้กาแฟแค่ตัวเดียวค่ะ ร้านของเราต้องเลือกกาแฟที่สามารถตอบโจทย์ทั้งเมนูร้อนเย็นปั่นได้ ไปทำเมนูกาแฟส้มกาแฟมะพร้าวหรือว่ากาแฟอะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้ อันนี้ค่ะ ถ้าเรามีเมล็ดกาแฟที่สามารถตอบโจทย์แบบนี้ได้ เราใช้กาแฟแค่ตัวเดียวก็ได้นะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ลดปัญหาของการสูญเสียเมล็ดกาแฟที่อยู่นานหรือว่าเก่านะคะ เพราะว่าบางครั้งเวลาที่เรามีกาแฟหลาย ๆ ตัวเนี่ยค่ะ เวลาที่ตัวไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ออกอะค่ะ กาแฟพอคั่วนานคุณภาพของกาแฟก็ลดลงใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ พอเรามีกาแฟตัวเดียวมันก็จะลดปัญหาในเรื่องของกาแฟเก่าได้นะคะ สรุปแล้วค่ะ มันอยู่ที่เป้าหมายของร้านกาแฟเราเลยค่ะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง จะเปิดประสบการณ์ให้กับลูกค้าก็เรามีเมล็ดกาแฟหลาย ๆ ตัวก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะควบคุม control ต้นทุนได้ คุมสต็อกได้ มีรสชาติที่คงที่สม่ำเสมอเป็นเอกลักษณ์ของร้านของเราโดยเฉพาะแบบนี้นะคะ เมล็ดกาแฟแบบตัวเดียวก็ได้ค่ะ